สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ คณะผู้ตรวจประเมินจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเข้าตรวจประเมินอาคาร ศูนย์สั่งการระบบไฟฟ้าหรือ SCADA ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ประกอบการพิจารณาตัดสินรางวัลสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office ในระดับประเทศต่อไปค่ะ
นายวชิระพิทักษ์ตันสกุล ผู้เชี่ยวชาญระดับ 13 สายงานปฏิบัติการและบำรุงรักษา ประธานคณะทำงานสำนักงานสีเขียว อาคารศูนย์สั่งการระบบไฟฟ้า SCADA กฟภ.สำนักงานใหญ่ พร้อมด้วยคณะทำงาน เข้ารับการตรวจประเมินระดับประเทศสำนักงานสีเขียว Green Office ประจำปี 2565 จากคณะผู้ตรวจประเมินสำนักงานสีเขียว จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม นำโดยรองศาสตราจารย์ ดร.สยาม อรุณศรีมรกต ประธานคณะผู้ตรวจประเมิน ที่ปีนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ส่งอาคารศูนย์สั่งการระบบไฟฟ้า SCADA สำนักงานใหญ่เข้าร่วมโครงการ การตรวจประเมินในปีนี้คณะผู้ตรวจประเมินได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินการภายในสำนักงาน อาทิระบบไฟฟ้า น้ำประปา อุปกรณ์สำนักงาน ซึ่งทรัพยากรดังกล่าวมีความสำคัญต่อกิจกรรมในสำนักงาน นอกจากนี้สำนักงานจะต้องมีการจัดการของเสียที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมการปฏิบัติงาน เพื่อควบคุมปริมาณขยะที่จะส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของพนักงาน สิ่งแวดล้อมและชุมชนรอบข้างโดยสำนักงานจะต้องเลือกวิธีการจัดการขยะที่เหมาะสม เช่น การนำของเสียกลับมาใช้ใหม่ การใช้ซ้ำ การดำเนินงานพัฒนาสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นสำนักงานสีเขียว Green Office เป็นการเน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสำนักงาน เพื่อลดการใช้พลังงานและทรัพยากร ลดการเกิดของเสีย และดำเนินกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งการเลิกใช้สารเคมีอันตราย มีการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Procurement ทั้งในสำนักงานส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกสู่บรรยากาศ ทั้งหมดถือเป็นแนวทางการดำเนินงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ให้ความสำคัญกับสังคมและสิ่งแวดล้อม
การเข้าร่วมการตรวจประเมินโครงการสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office ของอาคารศูนย์สั่งการระบบไฟฟ้าหรือ Scada จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางหนึ่งนะคะที่ช่วยกระตุ้นให้พนักงานของ PEA ที่ปฏิบัติงานในอาคารนำหลักเกณฑ์การพิจารณารางวัลสำนักงานสีเขียวไปปรับใช้ในการดำเนินงานเพื่อให้เกิดประโยชน์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในสำนักงานค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ